สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมและแนะนำ กระบะบรรทุกพร้อมใช้งานสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานมากๆนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะบรรทุกนะครับ ในแนวที่ประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดแบบเรื่องพลังงานนะครับ คันนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดก็ฝากทุกท่านนะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ครับผมรถคันนี้ก็คือกระบะ Mitsubishi Triton Single Cab นะครับ เป็นตัว 2.4 ใช้งานได้ 2 ระบบนะครับ ก็คือน้ำมันเบนซินและระบบแก๊ส CNG ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ บอกเลยว่าประหยัดมากๆนะครับ ช่วยลดค่าใช้จ่าย เกี่ยวกับเรื่องของค่าน้ำมันในช่วงน้ำมันแพงแบบนี้มากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาสำรวจสภาพรายละเอียดต่างๆของภายนอกกันก่อนเลยนะครับ สภาพสีก็เป็นสีขาวเดิมๆนะครับ สีค่อนข้างจะเงาจะสวยมากๆนะครับ ตัวรถสภาพเดิมๆนะครับ เรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะครับ สีสวยทีเดียวนะครับ ไฟหน้า ใสๆเลยนะครับ ไม่มีแตกร้าวไม่มีลายงานะครับ จะมีตำหนิก็นิดนึงนะครับที่ชายกันชนตรงนี้ นิดเดียวนะครับ ส่วนตรงอื่นสภาพสีค่อนข้างจะเรียบร้อยค่อนข้างจะสวยเลยละครับ ในส่วนกระบะหลังนะครับผมก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ รถแทบจะไม่เคยมีการบรรทุกหนักมาเลย พื้นปูกระบะสวยมากๆเลยนะครับ ตะเข็บ2ฝั่งนะครับเดิมๆเลย ด้านท้ายไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับคอกสแตนเลสนะครับผม ด้านบนก็จะมีถัง ก๊าซ CNG ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ มีฝาปิดอะไรเรียบร้อยอย่างดี คัสซีและใต้ท้องนะครับ รถไม่เคยมีการเสริมแหนบอะไรมาเพิ่มเติมนะครับ คัสซีเดิมๆแหนบเดิมๆนะครับ เรื่องผุเรื่องสนิมไม่มีแน่นอนครับ สำหรับภายในนะครับ สภาพสวยสะอาดมากๆนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดแม้แต่จุดเดียวเลยนะครับ รถเจ้าของใช้งาน มือเดียวนะครับ ดูแลรักษามาดีมากๆจริงๆนะครับ คอนโซลสวยมากๆครับผม แผงประตูแทบจะไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ วิทยุคันนี้ก็เป็นวิทยุเดิมๆเลยของ Sony นะครับ ใส่ CD แล้วก็ USB ได้นะครับ ระบบไฟภายในห้องโดยสารก็ติดปกตินะครับ สภาพของแผงประตูทั้งสองฝั่งก็สวยมากๆนะครับ ผมให้ดูชัดๆเลย นะครับ เป็นรถมือเดียวที่ดูแลมาดีมากๆนะครับ ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับ เลขไมล์ 163,000 กว่ากิโลนะครับ เจ้าของมือเดียว เป็นรถใช้งานส่วนตัวไม่ใช่รถบริษัทนะครับ มาดูที่ห้องเครื่องต่อเลยนะครับผมห้องเครื่องรถคันนี้สวยมากๆนะครับน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มนะครับ ไม่เคยถอดเลยนะครับ คานหน้าสวยๆเลยนะครับ พวกตะเข็บเม็ดอาร์คยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ เครื่องก็แห้งๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 นะครับ ติดตั้ง CNG นะครับ ใช้งานได้ 2 ระบบมาจากโรงงานนะครับ สภาพเดิมๆเลย ก็มาลองสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกันนิดนึงนะครับ นี่ก็จะสตาร์ทด้วยน้ำมันนะครับ เสียงเครื่องเงียบมากๆครับ เครื่องก็เดินเรียบนะครับ ไม่มีสะดุดเลยนะครับ จะแก๊สจะน้ำมันนะครับ ก็ใช้งานได้สมบูรณ์หมด นะครับ แก๊สน้ำมันใช้งานได้เนียนๆเลยครับรถคันนี้ เครื่องนิ่งและเงียบมากๆ ก็สำหรับรถสภาพสวยๆคันนี้นะครับ ผมก็ตั้งราคาขายเอาไว้แค่ 129,000 บาทนะครับ 129,000 บาทเป็นราคาเงินสดนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจ Mitsubishi Triton 2.4 Single Cab ปี 2011 ที่เป็นรถมือเดียวคันนี้นะครับผมเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนะครับ ท่านสามารถโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดหมายดูรถคันจริงได้เลยนะครับ สวยพร้อมใช้งานประหยัดและคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ ผมบอกเลยรถคันนี้ ขอย้ำนะครับ รถคันนี้เจ้าของมือเดียว เลขไมล์ 163,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ ไม่เคยผ่านการใช้งานหนัก ไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ เป็นรถบุคคลไม่ใช่รถบริษัทหรือรถโรงงานนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาต จบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ